สวัสดีเพื่อนๆ channel raedber gamer ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับ รายการพาทัวร์ห้องเพจเอ็ดเทเท ไปกันเลยดีกว่า เนาะ อย่าช้าอยู่ใหญ่ตึดตึดอย่าช้าอยู่ใหญ่ เบื่อละ สมรภูมิเบื่อละเล่นอะไรเดีย นี่แหละสวนสนุกก็ได้ เบื่อสมรภูมิ สมรภูมิต้องสอบโอ้โห แต่ทำไมต้องเก๊กเสียงหล่อด้วยวะ เจอไดอาน่า ไดนะ เอเจโวโกไดนะ ผมไม่ได้ดูนะ ผมไม่ได้ดูนะน้องผมเขาดู ผมไม่ได้ดูจริงๆนะ เน็ต โอ้ย เปลี่ยนเน็ตแล้วแหละ ขออภัยกับเน็ตครับ เหนื่อย โอ้ยแหลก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 หายละโอเค มันก็ไม่หายวะ ก็ยังกระตุกกระตุกอยู่ เจ็ด เจ็ดเรือ สายเกมโบนัสเลยนี่หว่า ไม่ถึงเส้นเมื่อกี้นี่ น่าจะกันได้แล้วแหละ อุ้ยเบิร์นสีด้วย โหดโหด เนาะบินด้วย ป่าเป้ากันป่าเป้า ขาวแดงแดง อ้าว ไม่ได้อะ สิบสองไหม แปดไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเราเบิ้ลสี่ก็ได้ อ้าว นึกว่าจะการเกาะ โอ้โห แม่โจ้ เบิ้ลสี่ เก้าสิบ โอเคได้อยู่ ผมเอาคู่นี้นะ แล้วก็เอาเบิ้ลสองเบิ้ลสี่ได้ เบิ้ลสองสองรอบก็จบได้เหมือนกัน บังคับขาย ไม่นะ โอโอเค ออกออก โอเค ได้อยู่สี่ โอเค ได้ เนี่ย ติดบ้างแล้ว โห เขาไปไม่ถึงอะ เจ็ดแปดเก้าสิบ ไม่ถึง ไม่ถึง ต้องเบอร์สิบสองอะ เก้าไม่ถึงแล้วเย่เย่ ชนะเบลเย่ เกมแรกชนะแล้วครับพ่อม เนาะหมวกติดด้วย อืมฮึ นาน เอ๊ะ ทำไมพี่เดียเขาเล่นไวจังวะ แป๊บเดียวเอง ตอนแรกตูยังเห็นอยู่สองแสน แป๊บเดียว มาแสน แป๊บเดียวเก้าแสน เขานอนปะเนี่ย เออ โอเค ต่อไปต่อไปผม ผมก็ต้องทำแต้มล้านหนึ่งให้ได้ครับเป็นพื้นฐานผม <laughs> ยืนพื้น นะ ช่วงนี้เน็ตบ้านผมก็เป็นอะไรก็ไม่รู้แม่ง บ้ามันชอบหลุดแบบเมื่อกี้เมื่อกี้ผมใช้เน็ตบ้านผมตอนที่อัดตอนแรกอะ ผมเลยต้องมาใช้เปลี่ยนเป็นเน็ตข้างบ้านแทน เนี่ยถึงเล่นได้เอาใช้เน็ตบ้านจน เสียใจมากเลย บ้าปะ <laughs> ปากกระปามปามปามปากกระปามปากกระปามเจ้าสาวคริสเทล เด็ดเด้เฮ้ยเร็ว มีระฆัง ทุยระฆังเออนี่ระฆังอยู่นี่เข็มทิศ แล้วก็ซองบินสิบ โอเค สี่โอ้ยเบา ไม่สี่เลย สี่หายเลยครับ อย่าผวนนะ สี่หายสี่หายเฉยๆแต่อย่าผวน อย่าผวนนะอย่าผวนนะ แค่บอกว่าสี่หายแค่บอกว่าสี่หายเฉยๆนะ <laughs> คุณผู้ชมคงจะแบบว่า อะไรมึงเนี่ยก็ก็สี่หายก็สี่หายไปดิก็ไม่ได้ว่าอะไร <laughs> นะ ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเชียร์ เชียร์เชียร์นะเชียร์เชียร์ It's a เชียร์ เชียร์เชียร์ เชียร์ เชียร์ที่เป็นที่ตัดคนแก่ครับก็ไม่ใช่แล้ว อืม อืมสุดยอดเพื่อน เล่นไปเลย เดี๋ยวดูแต้มก่อน สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด แปด สิบสอง สิบสอง เก้า เอ็ดได้บินอยู่ โอเค ได้บินอะไรเราโมโนเรลผมก็ติดบิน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 อยู่นั่นแหละ ฉันจะบินบินไป ฉันจะบินบินไป จุกอ่ะจะอ้วก <laughs> เพิ่งกินข้าวมาขออนุญาตเปลี่ยนท่า ถ้ามีเสียงลมเข้าขออภัยอย่างแรงนะครับ เพราะว่าอัดคลิปแล้วไม่เปิดพัดลมอ่ะส่วนใหญ่ผมจะอัดคลิปไม่เปิดพัดลมใช่ป่ะ ตั้งโคตรร้อนเลยทนไม่ไหวละ เร็วดิ ช้าว่ะ เออเออ เป็นสอง หมวกออกหน่อยก็ได้พี่ ผมอาจจะแคสเกมอื่นคู่ไปด้วยเนาะ ก็ไม่แน่วัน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 นี้วันที่เท่าไหร่ปะ อ๋อไม่แน่วันที่แปดนะครับผมอาจจะลงเกมอื่น ไปด้วยเนาะ เผื่อแบบคุณผู้ชมอาจจะเบื่อเกมเศรษฐีนั่งเล่นอยู่เกมเดียวเกมเศรษฐีกูอยากดูเกมอื่นบ้างอะไรประมาณเนี้ย นะ ผมก็อ่ะได้จัดปุย ขอมาแล้วจัดให้ ไม่มีคนขอหรอก อยากเล่นเอง <laughs> โอเค กันเกาะ เอากันเกาะอืมเขาไม่ได้กันเกาะเขาจะเอาเกาะเลยแหละ เขาจะเอาคูณห้าเลยแหละ แม่งเอ้ย คุมเต่าไม่ติดเลยหมวกไม่ติดเลย ผมได้ตัวคุมเต่าอันใหม่มาแล้วนะแต่รอก่อน รอเมื่อชาติต้องการ ไม่ใช่รอเมื่อชาติต้องการสิรอเมื่อจี้มันพร้อม ไม่ใช่จี้พร้อมอ่ะเออรอเมื่อจี้มันพร้อมแบบว่า ไม่มีจี้อัพอ่ะเออพูดง่ายๆอ่ะ <laughs> ไม่มีจี้อัพอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ผมต้องการจริงๆแล้วล่ะครับ ใจเย็นมาเยอะ <laughs> ใจเย็นมาตั้งนาน อ่า โอ้ย อะไรกูเนี่ย ผู้ขี้น่าจะหมดแล้วแหละดูจากสถานการณ์มีจิ้มอีโมแบบนี้ เนาะ เฮ้ย อืม กูโดนคูณห้าเลย อืม มาตาสุดท้าย ตาสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุด เพราะเราจะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ ไม่ได้ทักทีอะ นินจาจัสติน เฮ้ย แต่ผมไม่เคยเห็นใครนี่เลยนะ ส่วนมากเอบวกที่ใช้ก็ใช้จัสตินกัน ไม่เคยเห็นคนใช้นินจาจัสตินเลยนะ เออ แปลกหูแปลกตาดิ แล้วผมก็ไปแปะ เฮดโดอย่างเฟี้ยวอ่ะ โอ้ยแล้วมันมาดูดตูอีก โอเค โอเคเบิ้ลหก เก้า โอเค อืมอืม อื บังคับขายด้วย ใช่ เก็บไว้ทำไม จะเก็บทำไม โอ้ยก้าวแน่เลย กูว่าแล้ว จะเก็บทำไม อยู่ไปให้เศร้าเหงาสวง ไม่คิดจะหาคู่ควง มันใช่ไหมเนี่ย ไม่หาสุขอันล้ำเลิศ เกิดมาจะเสียชาติเกิด แต่งงานเถิดคุณหนุ่มคุณสาว เพลงตั้งแต่ผมยังไม่เกิดอ่ะ ยังโหดอ่ะ เพลงตั้งแต่ผมยังไม่เกิดอ่ะ แสดงว่าเขาน่าจะใช้ S ป่ะวะ แล้วเขาเปลี่ยนมาใช้เป็น A บวกอ่ะ อืม ถ้าดูจากเขาใส่ซองบินช่องนี้ด้วย เขาอาจจะแบบว่าไปรวมอะไรอย่างเงี้ยแล้ว S คลาสมันยังน้อยอยู่ เออ ไปรวมเอา S ไป S บวกไงทีนี้ยังไม่ได้อัพเวลสแต็กมันกากก็เลยใช้ตัวนี้เล่นอะไรประมาณเนี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่เขาก็ห้าวหาญมากเลยนะ มาเล่นในห้องเพชรเนี่ย ใช้ A บวกมาเล่นห้องเพชรเนี่ย แลกปะล่ะ แลกปะล่ะเพื่อน แลกปะ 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 แลกดิ โห ไม่ใจเลยแล้ววะ ทอยสาม ทอยสาม ทอยสามนะครับ ทอยสาม อืม ป้องกันการโจมตี อ๋อ เจติ้งแจ๊ด ออส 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 สกิลไม่ติดเลยว่ะ ไปแปด เอ้ย เจ็ด เจ็ดหรือแปดวะ เจ็ด เก้า เก้า โอ้โห โอ้ย โอ้ ได้อยู่ โอเค อย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้เลย แต้มห้าใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ วายแบบแบบช่วย มันห้าตรงไหนเนี่ย เก็บ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ ตอนนี้ผมของผมเป็นเด็ก ตัวผมนั้นหล่อไหมครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ แล้วผมจะทอยสามทำไม ตัดอีกแล้วโอ้โหตัดได้ตัดดี เดี๋ยวปั๊บเดี๋ยว ที่ที่ที่ ตัดดีจังเลยแม่งเลย เดี๋ยวตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับ ขาว ขาว แดง บอกแล้วผมเทพโอ้โหผมโหด ธรรมดาที่ไหน ไปไหนดีวะ สิบเอ็ดอ่ะ สิบเอ็ดโอ้ ชีวิตน่าสงสาร ชีวิตของ raedber gamer ทำไมช่างน่าสงสารอะไรอย่างนี้ เป็นไงโหโหด บันเดเทคดิเฮ้ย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 เน็ตเออ เป็นแปดเป็นสอง ไม่เบิ้ลวะเบิ้ลสิบก็ได้อยู่ เฮ้ย หก เจ็ด เจ็ด เรือยอชต์ อย่าผวน อย่าผวนนะคะ ขอลาค่ะอย่าผวนนะคะ แต้มเท่าไหร่วะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบบ่ ว่า ไปไม่ถึงฝัน ความหวังพังทลายตอนนี้จะอยู่อย่างไรเมื่อหัวใจเพียงดวงเดียวแหลกสลาย อืม โชคดีอย่างวะ อ้าว ไอ้เหี้ยนับแต้มผิด ว่าสี่ กันก็ กันทำไมวะ ห้า กูโดน ไปสิบได้ไงวะ อืม อืม ง่วง อืม ตังค์ไม่เก็บเสียตังค์ บินอ้าวได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ติดดีโห ไม่ติดเลย พอติดสองรอบปุ๊บมันไม่ติดอีกเลย เสียใจมาก เฮ้ย สองลูกก็หมวกติดที่เธอเออจะได้จบจบสักที นี่ ลายวิกช่วย ลายวิกตอ ตอรี่ครับตอรี่ ลายวิกตอรี่ตอรี่ <laughs> ไม่ใช่ตอ นะ <laughs> โอเค ครบสามตาเนาะ ขอบคุณที่สำหรับการติดตามชมครับ พูดอะไรผมเออขอบคุณสำหรับที่ติดตามชมและยอด subscribe ที่ subscribe ผมมานะ ตอนนี้ ยี่สิบสาม sub นะก็อย่าลืมห้าสิบ sub เหมือนเดิม นะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิมที่ประกาศไว้ นะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ จะได้ครบห้าสิบ sub ไวๆนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย ปุ้นปูน จ้ะ